โอเคครับผม ผลงานครับผมผลงาน เอ้ย คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมบ๊ายบายครับ ไปก้อยกุ้งก้อยกุ้ง อ่าจะแวบสวัสดีครับผม มื้อนี้มาดักกุ้งครับผม ว่าได้ดักกุ้งโดนแล้วครับผมโอ้นานแล้ว มื้อนี้เอามาทั้งหมดหกหลังครับผม กับหมายบัวและก็ เหยื่อเด็ดครับผมเหยื่อสูตรแห้งครับผมเป็นเหยื่อที่ โอ้เด็ดที่สุดครับผม ไปครับไปลุยไซครับมันสิคำ <laughs> ลุย
ฮะ น้าทำ YouTube ได้ เงินเดือนกี่บาท
โอเคครับผมดักเรียบร้อยนะครับหกหลัง เดี๋ยวไว้รุ่นกันมื้อเช้าครับว่าสิหมานบ่ มื้อเช้าเจอกันครับ อ่าได้ไหมสุดหล่อ
ไม่ได้ครับ
<laughs> นักตกปลาครับนักตกปลาตัวเล็กครับ อ่าสุดหล่อครับ อ่าได้ เอฟ ซี แล้วครับผมได้ เอฟ ซี เพิ่มหนึ่งคนครับผม <laughs> อย่าลืมติดตามนะ ธันวามาลุย <laughs> โอเคครับผม รุ่นกันมื้อเช้าครับว่าสิหมานบ่โอเค สวัสดียามเช้าครับ มายามรอบกุ้ง ดักรอบกุ้งไว้เมื่อวานนี่หกหลัง ไปรูดน้ำกันครับว่าสิหมานบ่ สิได้กุ้งก้อยบ่มื้อนี่ ไปครับรูดน้ำกันเลยครับผม มาชมหลังแรกครับผม โอ้ยน้ำหลากน้ำท่วมตั้งกล้องยาก หลังแรกครับ ใส่ละ โอเคครับหลังแรกครับหลังแรก แจ่มครับผม หลังที่สองของเราเสร็จแล้ว อู้ยเห็นกุ้งแล้วครับเห็นกุ้งแล้ว หลังที่สองจวดจวดโอ้ โอเคครับหลังที่สองครับ หลังที่สองทั้งกุ้ง ทั้งหอยทั้งปลาสลิด โอ้สุดยอดครับ เหยื่อสูตรแห้งครับเหยื่อสูตรแห้ง อืม แจม มาหลังที่สามครับ ปาดพี่น้อง หลังที่สามครับ โอ้ โอ้ หลังที่สามเต็มเต็ม โอ้ อืด อืด หลังที่สามครับผม <laughs> หลังเดียวพ่อเลย อ่ะ เทกันสดๆเลย โอ้สุดยอด ไปรุ่นต่อหลังที่สี่ครับผม หลังที่สี่ครับผม สุดยอด หลังที่สี่โอ้ย ตายสี่หลังนึงเต็มแล้ว ว่าสิเอาแค่พ่อก้อยไหม <laughs> มาติดหลายแท้ มาหลังที่หาครับผม หลังที่ห้า หลังที่ห้า โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้หลังที่หาครับผม เต็มเต็มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ โอ้ย โอ้นะ โอ้กุ้งงามๆ โอ้สุดยอดสุดยอด มาหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายของเรา หลังสุดท้ายมองไหนวะโอ้เห็นแล้ว หลังสุดท้ายของเรา โอ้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  หลังสุดท้ายเป็นยังไงเงียบเงียบ โอ้บ่เงียบเด้อพี่น้องพุ่นนะ เต็มเต็มเลยครับ ปาดหลังสุดท้ายครับผม เอาเรื่องเอาเรื่องปืดกุ้งงามๆเลย โอ้สุดยอด <laughs> นี่หลังสุดท้ายครับเต็มเต็มครับเบิ้ง สดๆครับ โอ้ย โอ้ยโอเคครับผม กุ้งงามๆครับ ผลงานดักแค่หกหลังครับผม โอ้สุดยอดสุดยอด โอเคครับผม ผลงานครับผมผลงาน เอ้ย เต็มเต็มหกหลังครับผม หกหลังกุ้งงามๆครับผม คุณน่ะ โอ้ ว่าสิเอาแค่พ่อไปก้อยเนี่ยเนาะที่ไหนได้ อืมนะ โอ้สูตรเหยื่อครับผม สูตรเหยื่อแบบของผมสูตรง่ายๆนะครับใช้แค่สองอย่างครับผม หัวอาหารปลาดุกแล้วก็ลำคั่วครับผม แต่ว่าสิ่งสำคัญมันอยู่ที่ขั้นตอนการทำครับผมและก็การเลือกหมาย ถ้าหมายแบบฮกๆยังสี่ปลาบัวยังสี่ ดักกลางคืนครับผมกลางคืนจะติดเข้าเยอะครับผมกลางวันเนี่ยบ่เข้าดอกครับผม โอเคคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมบ๊ายบายครับ ไปก้อยกุ้งก้อยกุ้ง เฮ้ เอา มาทำแม่บันนี้พี่น้อง อู้ยพูดน่ะข้าวเหนียวหนึ่งไม่ไหมครับผม มามามาได้เวลาแล้ว อืม กุ้งเต้นก้อยกุ้งสดสดหามาเองครับผม อู้ย ไปยามมื้อเช้านี่ มา อืม แก้มกับผักแพรว ข้าวเหนียวติดมือ หวานหวาน กุ้งสดๆครับหวานขนาดเลย สุดยอดสุดยอด เสียแต่ว่าบ่มีคนแย่งครับผมคันมีคนแย่งแซ่บกว่านี้